เรื่องต่อมาต่างเหล่าชายกการปกปักปะทีเห้ังกแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไลจักตกระแต่ต้ดึกข้ามเตี้ยนักขถึงยอดลัี่น้ำวิไลข้าต้องระบายทำไดลุกขึ้นมาสาอดามาคเฮ้เลียโคเล้ยโตรเ Çeviri ve